โอเคครับวันนี้นะครับก็จะมา บอกวิธีการโอนเหรียญ USDT นะครับ จากกระเป๋าตอนเนี่ยโอนไปที่กระดาน FINEXBOX นะครับเพื่อ เอาไว้ซื้อ M M Coin นะครับหรือว่า MCASH ของเราก่อนอื่นนะครับเมื่อเข้ามายังหน้ากระดานแล้วให้เราเลื่อนลงด้านล่างนะครับเพื่อหา สัญลักษณ์ USDT นะครับก็จะอยู่ราวๆสีเขียวๆนะครับเจอแล้วนี่นะครับผมเมื่อเจอแล้วนะครับให้เรากดเลื่อนลงไปเออเลื่อน ด้านขวามือนะครับจะเห็นคำว่าฝากเงิน แล้วก็ ติ๊กให้ถูกนะครับ ติ๊กให้ถูกช่องนะครับว่าเราเลื่อนมาจากไหนนะครับเดี๋ยวหลงไปฝากเป็นกระเป๋าอื่น เดี๋ยวจะเสียหายได้นะครับ คราวนี้มาหน้านี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเรา ต้องกดตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นกระเป๋า อี ที เอช นะครับสังเกตว่ามันขึ้นด้วยศูนย์มันขึ้นขึ้นด้วย โอ เอ็กซ์ อะไรเนี่ยครับ ศูนย์ เอ็กซ์ อะไรเนี่ยนะครับผมมันเป็นกระเป๋า Ethereum อยู่เราต้องกดตรงนี้นะครับหนึ่งครั้ง มันก็จะปรากฏกระเป๋าอ่าตรอนนะครับผมที่อยู่กระเป๋าตอนให้เราแล้วถ้าเราจะยิงด้วย คิว อาร์ code ก็กดตรงนี้นะครับ คิว อาร์ code ก็จะแสดงขึ้นมาแต่ถ้าเรา กด copy ตรงนี้เลยก็ได้ครับผมก็จะกด copy เลยเนาะ หลังจากนั้นนะครับก็จะไปที่อยู่ยังกระเป๋าตอน กระเป๋าตอนนะครับก็ ให้เรากดโอน USDT นะครับที่เรามีอยู่สี่สิบสามเหรียญเนี่ยนะครับคลิกเข้าไปด้านในเลย แล้วก็กด send นะครับตรงนี้ แล้วก็วางที่อยู่กระเป๋านะครับหรือว่าจะยิง คิว อาร์ code ก็ได้นะครับ หลังจากวาง คิว อาร์ code แล้วนะครับเราก็ใส่จำนวนผมใส่จำนวนเต็มแม็กเลยก็แล้วกัน เสร็จแล้วนะครับผมก็กด send ได้เลย อ่านี่นะครับก็จำนวนเราก็ดูนะครับดู อ่าถ้าเราเรายังไม่แน่ใจเราก็อ่าให้ดูนะครับคำลงท้ายของมันเนาะหกเก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็น ดับเบิลยู เราก็ไปดูที่อยู่กระเป๋านะครับว่าลงท้ายเหมือนกันไหมหกเก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็น ดับเบิลยู นะครับแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ให้เราสังเกตอันท้ายเนี่ย ถ้าถูกแล้วนะครับผมเราก็กด send แล้วก็กด confirm ได้เลย หลังจากนั้นนะครับก็ให้ใส่ password ของใครของมันนะครับขออนุญาตใส่ password แป๊บหนึ่ง ใส่ password แล้วนะครับก็กด ตัวสีน้ำเงินนี้ได้เลยนะครับมันก็จะทำการโอนเหรียญไปยังกระดานนะครับแค่นี้ก็เป็นการ จบขั้นตอนนะครับการโอนเหรียญ USDT ไปยังกระดาน FINEXBOX แล้วนะครับ แล้วก็กดเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันว่าเอ๊ะเราได้โอนเหรียญ USDT ขึ้นไปบนกระดานเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะติ๊กถูกเนาะคราวนี้นะครับเราก็รอนะครับ ก็จะใช้เวลาอาจจะเป็น ห้า นาที สิบ นาทีนะครับผมในการที่จะโอนเหรียญขึ้นกระดานไปเนาะเราก็ไปเช็คตรงเว็บไซต์นะครับ FINEXBOX ได้เลยนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะก็ออกจากหน้านี้นะครับ แล้วก็ไปหน้าที่ ถ้าเหรียญมาแล้วนะครับผมเหรียญที่มีเงินให้เรากดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดตรงนี้มันก็จะเหรียญต่างๆ ที่เรามีสะสมไว้มันก็จะปรากฏขึ้นครับ แต่ตอนนี้นะครับ USDT มันยังไม่มา ถ้ามาจะมารออยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ USDT เนี่ยไปซื้อเหรียญต่างๆได้แล้วนะครับผมวันนี้สถานที่อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงต้องกราบขออภัยนะครับ วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าลากันไปก่อน กราบสวัสดีครับผม